อันนี้คืองาน Thailand Toy Expo นะ คือเอาจริงๆแม่งประกาศใหญ่มาก พอมันคุณแล้วซึ่งไม่ค่อยมีอะไร
ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้งานก็หมดแล้วสำหรับวันที่เรามาถ่ายนะใครจะมาก็ไม่ทันแล้วนะ
เออ ใช่ใช่กว่าจะตัดเสร็จก็คือไม่น่าทันละแต่ว่าจริงๆอ่ะ
ไม่ทันแล้วคือมันมันจะมีแบบพวกพวก art toy อย่างเงี้ยแล้วก็เลยสนใจอยากเอา
คือคือ art toy แบบนี้คือเขาทำเองนะ
ใช่ใช่
ใช่เราทำ art toy แต่ตัวสูงมากนะ
แต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ฮิตนะ
ใช่ คุณเฟียรู้ไหมทำไมถึงสูง เพราะว่ามันเป็นตัวต้นฉบับเว้ย
อืม
คือถ้าเกิดมันเป็นตัวต้นฉบับหมายความว่าคุณปั้นครั้งแรกราคาจะสูง
มันต้อง ใช่ผมเคย ผมเคยดูสารคดีของญี่ปุ่นที่เขาแบบปั้นปั้นปั้นไอตัวของเล่นขึ้นมาตัวแรกอะที่เป็นตัวต้นแบบแล้วก็มาทำค่อยๆผลิตออกมานี่อย่างตัวนี้ก็เขาก็ขายหมดไปแล้ว
อืม
คือพวกนี้เขาขายนะ
ใช่ใช่โซเอาหมดแล้วเนี่ยอ่ะนี่คืออะไร
เนี่ยตัวนี้เป็นนางรำ
อ่ะเอางี้ดีกว่า เรากับคุณกิ๊ผมว่าคุณเฟียสไหนๆก็มาแล้ว ถ้าอะไรถูกใจซื้อมา
ซื้อดิ
รู้สึกว่าผมมันรู้จักพี่เขาด้วย แต่ว่าเขาอาจจะจำผมไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวไอ้คนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็บอกไอ้เทียบอลรู้จักอยู่แล้วอ่ะผมรู้จักทุกคนเลยเหรือไงฮะ
โอ้โห
ไอ้น้ำอุ่นเลขวะไอ้เหี้ยแล้วแบบชอบตัวคลาสสิกอย่างนี้จังเลยอะไอ้เหี้ยแต่ผมชอบว่าสีด้านอุลตร้าแมนเนี่ยตอนนี้กำลังดังอยู่แล้วก็จริงๆอ่ะผมอ่ะตอนแรกรู้สึกว่าอุลตร้าแมนที่อะไรก็ไม่รู้ไม่สวย
ออปติมัส
แต่ว่าตอนนี้เริ่มดูมันสวยขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ผมดูผมผมผมชอบดีไซน์มาตั้งแต่แรกเลยโดยเฉพาะอุลตร้าเซเว่นมันถือดาบซามูไรมันเท่มาก
อืม ในในอันนี้มันเป็นใน Netflix ใช่ไหมฮะ
ใช่
มัน
ใช่ฮะ
ใช่
เขาได้ได้เล่าไว้ผมยังไม่ได้ดูว่าทำไมถึงแบบเป็นตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยพี่
สนุกสนุก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ผมเล่าให้ฟังดีกว่าคือผมอะชอบมากคือ
อ๋อ
มันเล่าว่าไอ้อุลตร้าแมนมันเคยมาปกป้องโลกเมื่ออดีตใช่ไหมแต่ปัจจุบันอุลตร้าแมนไม่มีในโลกละแต่ว่าเทคโนโลยีอุ
ฮะ อ๋อ
เหมือนกลับไปแล้วอะ
ลตร้าแมนทิ้งไว้ให้อ่ะ มันยังอยู่เขาก็เลยผลิตอุลตร้าแมนเป็นอุลตร้าแมนเขาเรียกว่าอุลตร้าแมนเกราะ ถ้าแบบภาษาชาวบ้านนะก็หมายความว่าไอ้คนที่แปลงร่างอ่ะ
อ๋อ
มันจะใส่เกราะแล้วแปลงร่าง ไม่ใช่เป็นไม่ใช่คนกับอุลตร้าแมนที่มันรวมร่างกันแล้วค่อยแปลงอะไรแบบนั้น
อ๋ออารมณ์เหมือนไรเดอร์หน่อย
คือ เออประมาณ
เออ
ใช่ไหม
นั้นแต่คือเหมือนเหมือนเหมือนไอรอนแมนมากกว่า
อ๋อเหมือน
ใช่ใช่
เออ
ไอรอนแมน
อารมณ์ไอรอนแมนมากกว่าแต่
เหมือนไอรอนแมนอะ แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นจักรวาลที่มีแค่อุลตร้าแมนตัวเดียวนะ
อ๋อ
ไอตัวอื่นอะไอตัวอื่นไม่เคยมาโลก
ใช่ไหมพี่
เอออ่าอ่าใช่ใช่คือเหมือนกับแบบว่าอันอันอันนี้
เออ
อันนี้ อันนี้อยากให้ดูตอนที่ว่า คือตอนเนี้ยมันจะเฉลยแล้วเว้ยว่า
ไอ้เหี้ยอย่าไปชนเขา
ผู้ร้ายอ่ะ ผู้ร้ายทุกคนมันจะมันจะพูดว่าอุลตร้าแมนอ่ะทำไมถึงเป็นตัวร้ายเขาจะเกลียดอุลตร้าแมนกัน
ใช่
และไอ้ไอ้ไอ้ผู้ร้ายที่มาอยู่ในโลกอ่ะเพราะอุลตร้าแมนเนี่ยทำอะไรกับเขาไว้ แล้วก็ในในโลกตอนนั้นอะอุลตร้าแมนคือดาวอุลตร้าแมนคือหายหมดละเออ ก็ฟังได้ผมว่าสนุกสนุก
อืม
แต่ผมชอบอุลตร้าแมนทาโร่นะแต่แต่รู้เสร็จนี้ไม่มีอะเราวิจารณ์ art toy เฮ้ยตัวนี้เหมือน Tasmanian Devil เลยอ๋อนี่มันเหมือนดิสนีย์อะเออ
ผมว่าใช่แหละ
เหมือนเลย
ของวอร์เนอร์
ไอ้เหี้ยคืองานเนี้ยสำหรับเสพศิลปะจริงนะ
ใช่ใช่
ไอ้ย
เฮ้ยอันนั้นใส่ดอกไม้ดูเหมือนแบบเอาไว้แบบ เอาไว้ทำทำหอมอะในห้องหอมอะไรอย่างเงี้ย
กินหอมเหรอ เออตัวเนี้ยเราเคยเห็นบ่อยนะพวกเนี้ยที่ตามร้านของชำญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้ยเห็นบ่อยครับ
อ่าไอไอไอแมวนี่มันมีขายนะเป็นกล่องกล่องอะเป็นกล่องสุ่มเหรอ
ใช่ใช่ แต่อันเนี้ย
มีตัวใหญ่เลยนะพี่เคยเห็นตัวใหญ่ด้วย
เออ
มันเป็นกล่องสุ่มอะไอแมวที่เป็นมือกล้ามๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ไอ้พวกนี้ความปัญหาคือถ้าคุณมีตัวเดียวมันจะดูไม่สวยอะ
ถูก
เออ
มันต้องมีหลาย
ถ้ามีตัวเดียวเน้นเน้นตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเราเดินให้หมดก่อน
ๆตัว อุ้ยนี่อันนี้ อันนี้ชอบเลยเนี่ย
อะไร
อยากสุ่มสักกล่องหนึ่งพวกเทพอียิปต์
อ๋อเทพอียิปต์เนี่ยถ้าใครอยากดูตอนนี้ต้องดูเรื่องอะไรนะ
แต่เป็นแมว
บูนไนท์
เออ Moon Knight สนุกมาก
อ๋อ
ซาริโอนี่ยุคไหนก็ขายได้นะ
เออ
ตัวละครมันน่ารักอ่ะอันนี้คือ RX ไงเออไม่เนี่ย Shadow Moon เลย Shadow Moon คือตัวตัวของ RX อย่างเงี้ยเขาเรียกแพลตฟอร์มก็คือตัวละครอะ character เดียวกันหมด แล้วก็เอาชุดมาใส่
อ่ะ
เห็นป่ะสังเกตป่ะคือตัวมันดูเหมือนใหญ่แต่มันใหญ่ที่ชุดเกราะนะแต่ข้างในอ่ะ แบบเดียวกัน เขาเรียกแบบนี้ว่าแพลตฟอร์มไหมคือ Nendoroid ก็คือแพลตฟอร์มแบบหนึ่งตัวจะเท่ากันหมด ก็จะมีตัวพิเศษบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย ส่วนอันนี้ก็คือกบที่ปากเป็นรูป
โรเล็ก
โรเล็กแต่เขียนว่า
อันนี้เป็นอะไร
แต่ล้อล้อล้อ
full full เหล็ก
คูเล็ก
ว่าฟูเล็ก
ฟูพาราไดซ์
ไอ้ไอ้เนี่ยผมมีมีประวัตินิดนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงคือ ตอนนั้นอะราคาตัวเนี้ยยังไม่แรงมากตอนช่วงโควิดเมื่อสามปีที่แล้วอะราคามันอยู่ที่ประมาณสามแสนห้าสี่แสนผมว่าเงินขาดอยู่ห้าหมื่น
หมายถึงหมายถึงนาฬิกาหรือกบ
นาฬิกาเนี่ย
โอ้โห
นาฬิกาตัวเนี้ยมันเรียกว่ารุ่นฮาร์ดรุ่นฮาร์ดใช่ไหมหลังจากนั้นหนึ่งปีผ่านไปสี่แสนขึ้นไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ครับ เท่าไหร่ฮะ
เอาตอนนี้ดีกว่าตอนนี้สองปีสามปีเนี่ยตอนนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ผมว่าน่าจะแต่ล้าน
หนึ่งล้านนี่ซื้อไม่ได้
ที่เชีย
โอ้โห
เสียได้ไหมครับ อย่างนี้
เดี๋ยวได้ฮะ
เออเสียได้เหมือนกันไม่รู้ตัวอะไรวะแต่ว่าอันนี้ก็หนึ่งในแพลตฟอร์มเหมือนกันที่ผมเคยบอกคุณเปียแล้วก็ทำเป็นสีต่างๆถามว่าสวยไหมไม่สวย แต่ว่าพอมันเรียงกันแล้วเฮียน่าสนใจเลยเห็นไหม
จริงเขาน่าจะแปะไว้หน่อยนะว่าแบบเรียกว่าลายอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะให้ตูมตูมตรงนี้เลย ไอ้เฮียดีมากอ่ะ ผมว่านัก art มากอันนี้ อันนี้ถ้าไม่พูด art toy จะ art มาแล้วคุณสิงห์ที่เป็น เป็นมือขวาผมในการวาดรูปเนี่ย พูดมือขวาแต่กูไม่ได้คนวาดเองนะอยากซื้อเหมือนกันนะแต่ผมว่าตัวหนึ่งน่าจะ น่าจะแพงกว่าค่าตัวไอ้พีคสองเดือนสามเดือนอะ
พรีเมียมระเบิด
น่าจะเอาเรื่องฮะดูจาก
ดูตรงนะ
detail แล้ว
อันนี้ผมรู้ว่าอะไรที่บอกกับผมกับคุณเกียร์ตัวนี้เลยผมมีเลยพันเก้าเองพันเก้านี่ต่อตัวเรียกคนเกาหลีแล้วอะ
นะฮะ ใช่คือแสดงเขาเป็นมูดของ
เออ น่าจะบูธของเกาหลีมั้งใช่ใช่แต่บูธนี่คนไทยอันนี้คืองานที่มันมีไอเดียรูปแบบของอะไรคือ
เกาหลีนั่นแหละ อ่า
จริงๆ คืองานทั้งหมดอะมันมาจาก 12 นักษัตรครับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
เออเราก็ไม่ได้สังเกต
12นัก
อ่า
อ่าผมจะมีครบทุกนักษัตรเลยครับ
อ๋อ แปลว่าของผมหมูมันต้องมีใช่ไหม
มีครับเนี่ยตัวนี้
อืม โหเท่ว่ะ
อ๋อ ก็จะมีครบเลยทุกนักษัตร แต่ว่าคือแต่ละนักษัตรเนี่ยก็จะมี 19 edition
หมายถึง
19 ตัว
สิบสองคูณสิบเก้า
อ๋อ
อย่างละ 19
สิบเก้าหมายความว่าลายมันก็จะมีสิบเก้าแบบ
ครับที่ไม่ลายลายลายมันเหมือนกันแต่สีมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใน 19 ตัวเนี่ยครับ
นี่ไงนี่ไง
อ่าจะเป็นอย่างนี้ยครับ
แบบนี้
อืม
แล้วสีที่แตกต่างกันมันบ่งบอกอะไรหรือเปล่าพี่
เออจริงๆอะมันก็เอ่อคอนเซปต์ของผมอะเป็นการเหมือนเอาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะครับ เอามาแทนค่าด้วยเอ่อเส้นอะไรพวกนี้กับสีเพื่อให้เกิดแบบความรู้สึกใหม่ ๆ กับภาพเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออย่างนี้ผมจะให้ดูว่า ที่ที่มางาน art ตรงเนี้ยมันดูแบบ มันมันแปลกอะพี่ แล้วก็รู้สึกว่าใหม่นะคือโทษทีนะพี่ตอนแรกผมมันนึกว่าไม่ใช่คนไทยด้วยซ้ำ
อ๋อครับครับ
เพราะว่างาน art อย่างเงี้ยคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นมากนักนะครับ
ครับ
ก็จริงๆตาม IG พี่เขาได้นะเมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วชื่อชื่อพี่อะไรนะครับพี่
เจมส์ครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือขายใน IG ด้วยใช่ไหมพี่ หรือว่าแค่ขายแค่ในงาน
ในไอจีด้วยครับ ในไอจีด้วยครับ
ตอนนี้ไงพี่ก็มีนามบัตร
ตัวละตกประมาณสองสามหมื่น
อ่า
นะครับ
ใช่ซึ่งงาน
ครับ
art toy ไม่แพงหรอก
ราวๆใช่แล้วมันอันใหญ่ด้วยนะไม่ใช่อันเล็ก
แบบเนี้ย ใช่ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ถ้าใครสนใจ
สวยครับ
ๆครับ
ก็ติดตาม IG พี่เขาได้นะครับเมื่อกี้เราเช็คแล้วกูบอกเลย บ้านใหม่กูต้องมีฉากแบบนี้
นี่มันมีครบไหมเหมือนจะไม่ครบนะ
ไม่ครบไม่ครบ เออ
เนี่ย ตัวที่เป็น God Cos อะมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเอง
God Cos คืออะไรครับ
แปด God Cos นี่คือทำมาขายของเล่นอะเขาดีไซน์แบบให้ชุดคอสปกติแบบเนี้ย ให้อัปเกรดขึ้นมา
อะลองลองลองจอปรับดู
มีปุ่มมีปีก
อันนี้คือโกคอร์สปกตินะ
อ่า อันนี้คือปกติ แล้วเนี่ยคือกลายเป็น God Cos
God Cos ก็จะแบบดูอลังการกว่า เออ
ประมาณนั้น
ตัวนี้
นี่ครับเป็นไง
อันนี้ขอไว้อะไรให้ชื่อชื่ออะไรนะคนเขียนอะ
ไม่รู้
อาจารย์แล้วกันพี่
อาจารย์เขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้ดูหมิ่นผลงานอาจารย์นะ แต่ว่าเมื่อสองสามวันก่อนเพิ่งกลับไปอ่าน รู้สึกว่าความ dark ของอาจารย์มันหายไปเยอะเลยอะ
เขาติดไอดอล
เออ แล้วกลายเป็นว่าจะมีตัวละครผู้หญิงเด็กๆเออโรลีเข้ามาเยอะเหมือนกัน
คือโลลิมาเลยอะ
สนุกอยู่ไหมสนุกอยู่ เออ ก็อยากเป็นหนึ่งหนึ่งในเรื่องที่อยากอ่านให้จบนึกรู้สึกเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเดียวที่อาจารย์เสียชีวิตแล้วไม่มีการที่จะนำไปเขียนต่อนะ เพราะว่าน่าจะไม่ได้มีไอเดียอะไรเขียนต่อจนจบ
แต่ผมผมชอบมากเลยนะ การที่เขาเอาตัวเหมือนไอดอลอะไรมาเงี้ยคือรู้สึกมัน contrast มากเลยนะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในความเถื่อนของกัตอะและอยู่ดี
มีตัวละครผู้หญิงใช่ไหม
ในความเถื่อน คือ contrast มากอะ
แล้วถ้าใครได้ดูนะตัวละครผู้หญิงแก้ผ้าในนั้นบ่อยมาก แก้ผ้าแบบไม่เปลืองอะแบบไม่มีเหี้ยเลยอันนี้ตัวอะไรคุณเบียร์
เนี่ย
ขอดูก่อน
อันนี้น่าจะเป็นเจมินี่เทพสองหน้า
เจมินี่
เป็นอันนี้ spoil ได้ไหม
โอ้โห
เป็นตัวร้ายเป็นตัวร้ายในในในภาคแรก
เออ องค์แรก
องค์แรกเจมินี่
สิบสองปราสาท
นะฮะบอกเดี๋ยวมีคนบอกเอ้ยคุณ spoil เพชรยาทำไมเรายังไม่รู้เรื่องเลยนะ
พ่อมึงผมก็ทำมา
ไหมครับ
อ๋อ
อันนี้ตัวอะไรครับ
อ่าผมมันเป็นก้อนโมจิอะครับ
ครับ
มีมี
ผมดีไซน์เองนะครับผม
อ๋อ
อ๋ อ
อ่าอันนี้เป็นสติกเกอร์แจก
ที่ เตอร์แจก
ครับเผื่อใครเดินมา
ครับ เออขอบคุณครับ
ผมครับตามไปดูผลงานได้ที่ได้ที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
ผลงาน
งานตามไอจีนี้ได้เลยครับไอจีกับ Facebook ใช้ชื่อเดียวกันครับ ชื่อจงดุกดิกครับผม
อ๋อครับกับ
เอ
อันนี้ครับ
เก็บบังครับ
พี่จบ
ฮะ
อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ
ต่อครับผมแต่ว่าแบบอยากให้มันแบบดูน่ารักแล้วก็ดุกดิกไปก็แบบจงดุกดิกอะไรประมาณเนี้ยครับผม
พี่ต่อ
อ๋อ
น้องน้องๆตัวพวกนี้จะเป็นก้อนโมจิที่โดนโดนปั้นเป็นลักษณะเป็นสัตว์ต่างๆ ตามที่น้องตัวผู้หญิงเป็นคนดีไซน์
ดูดูตัวน่ารักน่ารักมากเลย
น่ารักตัวเนี้ยน่าซื้อคู่มากเลย
น่ารัก เป็นพิมพ์เหล็กครับ
ขายในงานนี้แล้วหมดเลยป่ะพี่หรือว่าที่
อ่า ตัวไหนถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย อย่างตัวดำตัวนี้ก็คือตัวสุดท้ายก็คือหมดเลย
limited ใช่ไหม
ใช่ครับผม limited ประมาณสามสิบตัวครับ แล้วแล้วแล้วแต่สีเหลืออะไรพวกเนี้ยครับ เพราะว่าอย่างน้องน้องตัวนี้ก็จะมีอยู่แค่
ไอ้น้องตัวนี้ข้างบนมันคืออะไร
เจ็ดตัว อ่า มันเป็นเหมือนเป็นคอนเซ็ปต์ gentleman นะครับพวกเหมือนกับสุภาพบุรุษชุดสูทอะไรพวกเนี้ยครับผม ก็จะมีดีไซน์อะไรต่างๆครับ
เอางี้ ผมเอาอย่างละตัว
สีดำกับสีขาว
กับสีขาว
เป็นสีดำเดี๋ยวผมต้องเปิดตู้เอาให้เลย
ครับ แต่เดี๋ยวเดินมาเอาได้ไหม
ได้เลยครับผม
โอเค แต่ว่าเอาเลยนะโอเค
คือเวลาเวลาพูดถึง softpower ไทยอะคนแม่งจะต้องคิดว่าจะต้องใส่อะไรที่มันเป็นไทยๆเข้าไปอย่างอย่างอย่างน้องโมจิตัวเมื่อกี้ก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันจะต้องเป็นไทยเลยนะแต่มันก็คืองานของคนไทยอะ
ถูกต้อง ผมอะที่ซื้ออะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากสนับสนุนงานแบบเนี้ยมึงมึงมึงไม่ต้องทำอะไรเป็นไทยหรอกเพราะจริงๆไทยเวียดนามพม่าเขมรแม่งแบบคล้ายๆกันอะ
เนี่ยเนี่ยสมมุติว่าเป็นงานพระพิฆเนศเนี่ยมึงจะบอกว่าเป็นเป็นแบบเป็นความเป็นไทยอะมันก็ไม่ใช่ปะมันคือเทพฮินดูปะ
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าแต่ว่ามันคืองานคนไทยอะ
กูเอาเงินเดือนกูกูเอาเงินเดือนไอ้พีมาซื้อของกันเลยอยากได้มากเลยไอ้เหี้ยชอบมากอะดูดิเอออะไรแบบเนี้ย ผมกำลัง
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อย่าง
เดี๋ยวสักพักจะมีคนดราม่าหรือเปล่าก็ไม่หรอก
อย่างนี้ ไม่ใช่ทศกัณฐ์ด้วยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไคจูสมัคเกิลใช่ไหมเป็นยักษ์
เออแต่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 ตัวนั้นเป็นทศกัณฐ์นะตัวข้างในอะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ตัวข้างตัวเนี้ยไม่ใช่ แต่ตัวตัวตัวทางซ้ายเนี่ยใช่
ตัวสามพันเอออันนี้ก็เป็นแนวเตอร์
เฮ้ยตัวนี้สวยคุณบอลหกพัน
เออสวยกว่า
พระพิฆเนศตัวเนี้ย
โอ้สวย
เนี่ยดูดูไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วคือไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยตัวเนี้ยหน้าเหมือนอิกกี้ป่าผม
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วคือต้องต้องพยายามห้ามตัวเองให้ไม่ซื้อแล้วอะไอ้เหี้ยแต่คือผมมาชอบแบบงานแบบนี้มากไอ้ตัวเนี้ยคืออิกกี้บ่าวผมขึ้นขึ้น insert รูปอิกกี้อะแล้วทุกครั้งเวลาออกจากบ้านเนี่ยจะต้องแบบอยากรีบกลับไปหา
เสร็จแล้วก็จะเป็น parody parody hero ครับ
อ๋อ
character ผมเองอะแต่ว่า
อ๋อ
ขอขอจับเลยนะพี่
ได้ครับ character ผมเองนะครับเสียงเลียนแบบพวกทรง
อ๋อ คือฉากหมาเคเบลอสหรือหมาสามหัวที่ อ่าภาคแรกอะภาคอะไรวะเขาเรียกว่าภาคอะไรนะ
ศิลาอาถรรพ์
เออศิลาฐาน
ปุกปุย
เออเจ้าปุกโปยก็คือหมาของไฮกริดที่เลี้ยงไว้ แล้วก็ไปยืนมาเฝ้าแล้วคือถ้าเล่นเพลงอะไรก็แล้วแต่หมามันจะหลับนะครับแล้วก็เลยจะเป็นแฮร์รี่รอนเฮเฮอร์ไมโอนี่
เป็นพิพิธภัณฑ์
เข้าไปดูได้ทุกวันเข้าไปดูได้ไหมครับพี่ทุกวันเลยป่ะครับ
ได้ครับ ทุกวันครับ สิ่งที่ทศกัณฐ์เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ก็คือนั่งมุมเซลฟี่เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวมันงับข้อกัน
อ๋อ
มันก็เลยเป็นมุมนี้
ถามนิดนึงได้ไหมพี่ อันนี้ด้วยความเคารพนะพี่ เวลาเราปั้นอะไรที่แบบอย่างเงี้ยครับเขามีคนมาแบบดราม่าอะไรไหมครับพี่ว่า
ดราม่าเอ่อดราม่าตั้งแต่ผมทำบ้านหลังนี้แล้วครับ
อืม
แต่ว่าผมก็อยู่มาได้ เพราะว่าเราเป็นงานช่างเป็นครูช่างแล้วก็
แต่ผมกับเพื่อนอะ ชอบมาก
แล้วเสร็จแล้วผมก็เอารองเท้ามาใส่ แต่สิ่งที่เรามองก็คือมันเป็นลักษณะการพักรอพักการแสดง
ครับอ๋อ
หรือ คุณคุณเป็นนักแสดงคุณแสดงตอนเช้าไม่ใช่ใช่ คุณแสดงช่วงค่ำใช่ไหมฮะ คุณทำงานช่วงเช้าเสร็จมาแต่งตัวแต่งตัวเสร็จรอแสดง
อ๋อ
เราแสดงเนี่ยรองเท้าคุณต้องใส่สิ่งที่คุณใส่มาเหมือนกันผมก็ใส่มา
อ๋อ
เมื่อแต่งชุดเรียบร้อยปุ๊บเราจะถอดรองเท้าเดินเหรอมันไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องใส่รองเท้าที่เราใส่เนี่ย ไปนั่งเอกเนกเพื่อรอการแสดง
อ๋อ
นี่ก็คือเป็นที่มาในสิ่งที่เราทำก็จะเจอในส่วนของพวกงานที่ดั้งเดิม
ครับ สวยมากสวยมาก
งานสร้างสรรค์เสื้อ งานใช้ภูมิปัญญาก็คือเสื้อเนี่ย
ผมชอบตรงที่ว่างานสร้างสรรค์กับงานดั้งเดิมมันอยู่ด้วยกันได้อะพี่ผมว่า
ครับจริงๆมันมันต้องเปลี่ยนยุคช่วงสมัย
ใช่ใช่พี่
ของช่วงที่ผมเปลี่ยน จริง ๆ แล้วเราก็ผู้สูงวัยละเพียงแต่ว่าเราเราสอนเด็ก เมื่อเราสอนเด็กทำเวิร์กช็อปของเด็กเนี่ย
อ๋อเป็นไอ้นี่ด้วย
เรา รู้รู้ในส่วนของความเป็นเด็ก แล้วก็ความเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยวเขาก็จะเที่ยวเขียนผมอยากเขียนผม
อืมเอออันนี้อันนี้ดีมากอันอันนี้ผมผมอยากให้ฟังพี่เขาพูดเลยดีมากดีมาก
ดีจริงครับ
มันเปลี่ยนผ่านยุคสมัยใช่ไหมพี่ของงานศิลปะ
ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยเราเราเป็นยุคเก่าก็จริง แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เราอยู่มีชีวิตอยู่ในสังคมณปัจจุบัน แล้วก็มีช่วงการเปลี่ยนผ่านของช่วงยุคสมัยนะครับยิ่งมีโควิด เราก็ยิ่งเว้นห่าง ใช่ไหมฮะ เราเว้นห่าง แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เว้นห่างเนี่ย มันมีความใกล้ชิดของสังคมด้วยนะ ก็คือสังคมครอบครัวฉะนั้นเนี่ย งานดั้งเดิมอะมันมันแค่เปลี่ยนเปลี่ยนผ่านของความเอาใจใส่ของเด็กรุ่นใหม่
อ๋ออาจะพูดแบบนี้เราเราไอ้นี่นะ
เด็กรุ่นใหม่นี่เขาเขาเขาชอบ
เรา get เลยนะ
คือจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เคารพอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเคารพเขาเขาอยากเขาอยากหาเขาอยากทำ
ไม่ใช่ มันมันเข้าถึงง่ายกว่าเราเอารุ่นใหม่ไปให้เด็กรุ่นใหม่มาแล้วเข้าถึงแล้วเขาจะก็จะเจองานรุ่นเก่าในอนาคต
ถูก
ใช่ใช่
อีกที
จริง ๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยสะท้อนดีที่สุดเพราะว่า
ครับ
เด็กที่ไปบ้านผมว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่รองเท้าบอกว่าอ๋อก็น้ารอการแสดง
อ๋อ
แค่น้ารอการแสดงแค่นั้นเอง
อ่าเนี่ย ใครผมว่าเนี่ยพี่เขาพูดคือตอบโจทย์หมดเลยนะคือผมรู้สึก
ก็คือ search เข้าไปใน Facebook ได้เลยอะครับว่าเซนสยามเกาะเกร็ดหรือบ้านเซนสยาม
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดเหรอ
เกาะเกร็ด
เกาะ
เกาะเกร็ดนะครับอ๋อเราได้
อืม
เออ
ถ่ายที่
คือมันต้องนั่ง
นนทบุรี
งานละ
เรือไป
ใช่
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 ขึ้นเรือเดินทราย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ยินดีครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นหนุมานที่ได้ต้นแบบเนี่ยก็คือจากหอยมุกไฟ
จากอะไรนะครับ
หอยมุกไฟเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือหอยงานหอย
อ๋อ
อ๋อ นี่ไงมันเป็นลายแบบมุกใช่ไหม
อ่าหอยเป็นงานหอย
อ๋อเนี่ยดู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 โทษโทษที
หอยตัวนี้ผมกำลังจะทำอยู่
นี่นี่นี่ดูดูดูไอ้เหี้ยจริงๆสวยมากสวยมาก อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตต้องไปถ่ายทำที่ที่เนี่ยพี่
เออ
เพราะว่า
อันนี้อันนี้คือพี่จะทำออกมาจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ได้มาแล้วครับ
ผมอยากซื้อนะแต่พอซื้อไปเมียรู้ราคานี้เขาด่าแน่เลย
ตอนแรกอะที่ที่ตัดสินใจแล้วเขาบอกตอนนี้มันเหลือตัวตั้งโชว์ตัวเดียวก็เลยซื้อไอตัวบนอะผมไม่อินเท่าไหร่เพราะว่าพอมันเจนเตอร์แมนมันเหมือนคนมากไปอะผมชอบตัวแบบนี้มากกว่า
อ่า เออมันดูเป็นเทพอียิปต์
ตัวนี้มันสวยเนาะพี่มันดูเหมือนโปเกมอนมีความแบบนี้นะเออ
ใช่มันดูมันดูมันดูนุ่มนิ่มด้วย
ใช่ก็เขาชื่อเซตว่าจงดุกดิก
จงรุดดิก
อ่า ก็ลองดูผมก็อุดหนุนคนไทยนะ ถ้าใครแบบมีไอเดียอะไรดีๆ ก็ส่งมาขายได้ที่เพจ Brother Bear เนี่ยถ้าผมอยากได้ตัวเนี่ยคือผมอยากได้ทั้งหมดนี้เลยนะถ้าซื้อตัวเดียวผมไม่ซื้ออันนี้โคตรน้องโคจัง
ที่มี
น้องโควิด
มีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรผ้าสามสี
เออ ก็จะมีคิงคองใช่ไหมแล้วก็มี
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันหน้าตาคุ้นๆน่ะ
เออแต่ท็อปมี
ตัวไหนพี่
แมว
โดบมี
อ๋อ นี่ไงเขามีราคา
โอ้ มี
ข้างบนนี้นะฮะเผื่อคุณอยากได้
อ๋อ
ออก้ามันตัวไหนอะออก้า
น่าจะไม่มีแล้วอ๋อนี่ไงเนี่ย
ออก้าน่ารักออก้าแต่ราคาแรงไปหน่อยกับตัวเท่านี้ครับ น่ารักน่ารักโควิดหนึ่งเก้าเฮ้ยผมว่าออก้าน่ารักมากเลยอะอ๋อ นี่ควายเผือกปิติปิติ Darkest Power Once Off
อืม มีไอ้นี่ด้วยดาร์ธเวเดอร์
ดาร์คเวเดอร์เป็นเป็ดนะ ก็น่าจะเป็นงาน art แบบที่ที่นี่นี่นะ
ถ่ายถ่ายถ่ายชื่อสตูเขาไว้หน่อยฮะ
เออ
เผื่อมีคนสนใจ
อ่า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 ไปดูตรงนี้นิดนึง
พวกพี่
ไอเนี้ยมันน่าจะมีไอเดียมาจากไอตัวร้ายที่อยู่ในอเวนเจอร์หนึ่งหรือเปล่าที่มันมีตัวบินบินอะไรป่ะ
อ๋อชิคอรี่เหรอชิคอรี่ ชาวชิคอรี่
เออที่มันจะมีพวกปลาตัวใหญ่ๆที่มันบินได้อะ ไอ้นี้ก็คือจะเป็นตัวที่คนไทยกำลังฮิตนะตอนนี้ก็คือคาปิบาร่าคาปิบาร่าเนี่ย
จูไคครับพี่
น่ารักมากเลยแล้วก็นี่ก็เป็นแนวผู้หญิง
สรุปก็ได้นี่มา
มึงได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ซื้ออันเนี้ยก็ต้องต้องบอกว่าทั้งงานจริงๆอยากซื้อเยอะมาก แต่ว่าพูดไงดีอะเอาพูดตรงๆอะมันเรื่องราคาด้วยอะ
คือของญี่ปุ่น
อะสรุปยกเลยงานนี้คือเป็นไงดีไหม
ดีนะ ตอนแรกคิดว่ามันไม่มีอะไร แต่ว่าพอมาไอไอบูธที่เป็นเป็นของคนไทยอะ รู้สึกเลยว่า เฮ้ยแม่งงาน art แม่งเจ๋งว่ะ แล้วมันมีความมันมี story มันมีมันมีแนวคิด มันมี inspiration มันมีจินตนาการ มันมีมันมี passion อยู่ในนั้นอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เหี้ย softpower ของไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ใช่
อุดอยู่กับสิ่งที่ต้องต้องรำละครต้องต้องต้องเป็นหนังไทยต้องอาหารไทยต้องมวยไทยที่อะไรที่สี่ห้าอย่างที่แม่งเอามาโปรโมทอยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมอะ
ใช่
มันไม่ใช่อะไรห้าอย่างนั้นเลยเว้ยของพวกเนี้ย ถามว่าไอ้เหี้ย
ไม่คุณโปรโมทอะถ้าโปรโมทไปห้าอย่างนั้นอะไอไอห้าอย่างนั้นอะกระทรวงจะโปรโมทโปรโมทไปแต่มึงอยากห้ามคนที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาเองได้ไหมอะ
ใช่แล้วแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลย อย่างกรณีของอาจารย์ที่เขาทำหัวโขนอะ
อ่า
อาจารย์เขาก็ทำไป แต่ลูกศิษย์ที่เขาเขาเขามีแนวคิดอีกแบบหนึ่งเขาก็ทำโดยที่เฮ้ยเขาก็เคารพของเขานะเว้ยไม่ใช่ว่าเขาแบบเอามาลบหลู่เอามาอะไรเลยผมผมบูธนะผมขนลุกสุดละ
ใช่ ใช่ คือ ใช่ใช่ที่เราอยู่นานสุดอะ
ใช่
เพราะว่าส่วนหนึ่งเราเป็นคนรุ่นใหม่นะเราเราอาจจะไม่ได้อินอะไรเก่าๆมากแต่แต่ก็ต้องยอมรับว่า ถ้าเขาเคารพของเขาอะเราก็ต้องให้เกียรติเขา
ใช่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำขึ้นมา มันก็ต้องให้เกียรติพวกเราเหมือนกันอะเออ
แล้วแล้วด้วยความที่อาจารย์เขาก็เปิดรับนะ อาจารย์เขาไม่ว่าอะไรเลยนะ
ใช่ใช่อาจารย์เขาบอกว่าเอ้ยก็ทำได้ก็
ใช่
คุณทำของคุณไปสุดท้ายแล้วงานศิลปะอะมันก็จะโยงมาถึงกันอะถ้าคุณอยากทำรุ่นเก่าอะผมเดียวที่ผมหมายถึงนะคุณอยากทำรุ่นเก่าก็ทำไปสิแล้วคนอยากทำรุ่นใหม่ก็ทำไปแล้วสุดท้ายคือ
เพราะ
มันจะเซ็งกันเองรู้ป่ะพอคุณตามแบบรุ่นใหม่ๆไปเฮ้ยตามคือคือคนตามที่มันเป็นศิลปะใหม่ๆปุ๊บเฮ้ยชอบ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 สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาว่าเอ้ยเราอยากตาม
ใช่แล้ว
original บ้างว่ะ
สิ่งสำคัญคือคุณอย่าเอาวัฒนธรรมของคุณไปกอดไว้คนเดียวอะ
เออ
ถ้าคุณกอดไว้เมื่อไหร่อะมันก็จะตายไปกับคุณเมื่อนั้นอะ
ใช่ใช่คนเขาไม่อินก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่อินเขาโตขึ้นมากับอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง คนเอาไปทำเป็นเอาแบดิตไปทำเป็นพระพิฆเนศเยอะแยะ
เออ ก็มีก็ที่เราไปถ่ายของ Brother Bear เทปก่อนๆนะก็เอาเป็นว่างานเนี้ยรู้สึกว่า
ใช่
มันเหลือวันสุดท้ายแล้วอะมาไม่ทันหรอก แต่ว่ารอปีหน้าละกัน
ใช่ ถ้าไม่รอปีหน้าก็คือเราถ่ายส่วนใหญ่เราก็ถ่ายพวก อ่านำบัตรเพจอะไรเงี้ยก็ไปตามเขาได้
อะไรคุณตามคุณกดพอแล้วก็ตามไว้ละกัน
ไปติดตามเขาได้
ก็ครั้งหน้าจะไปอะไรดี
ยังไม่รู้
แต่เกาะเกร็ดเนี่ยเราไปแน่เกาะเกร็ดอะอยากเห็นอะไรแบบ
ไปแน่
ที่มันขนลุกอ่ะเออ
เพราะเพราะอาจารย์เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ย มีเสียง
ปกติ
ปกติ ใช้คำว่าปกติ
เออ แล้วคือเอางี้ คุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรซึ่งทางผมก็อาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเออเราเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ให้ฟังให้ให้ดีกว่าแล้วผมจะเอาคุณเฟียสไปนอนนะคืนนึง
จะดีเหรอ
นอนข้างล่างกันนะกล้าไหมเอาอย่างนี้กล้าไหมถ้าคุณผู้ชมดูถึงแสนไลค์เนี่ยไอ้แสนแสนวิวอ่ะกล้าไปนอนไหมไม่กล้าเดียวไม่ให้อะไรเขาเลยเหรออ่ะโอเคเทปนี้เราไปก่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ